เป็นไทยรวมใจสมานไมตรี สามัคคีเรือที่ดีต้องพลีเพื่อไทย
โอเคครับ สวัสดีบ้านใหม่ครับพี่น้อง พี่น้องครับ บ้านเมืองเรา มันจะไปกันยังไงฮะ มันมาถึงนี่ได้ยังไง มันเกิดอะไรขึ้น ในฤดูกาลหน้านี่นะครับ พี่น้องชาวนา จะหาเงินกู้ที่ไหน มาลงทุนปลูกข้าว ในฤดูกาลใหม่ ฤดูกาลเดิมก็ยังไม่ได้เงิน จมอยู่เป็นแสน ต้องกู้เขาดอกร้อยละสิบ แล้วอนาคตข้างหน้าฤดูกาลหน้าเนี่ย ถ้าฝนมาจะเอาเงินที่ไหน ต่อให้ทำได้ขายได้ จะขายได้ราคาสักเท่าไหร่ ในเมื่อข้าวเก่า มันล้นอยู่เป็นสิบแปดล้านตัน เพราะฉะนั้นพี่น้องฟังคุณหมอวรงค์พูดเมื่อสักครู่นี่นะครับ ชาวนาพี่น้องเราเนี่ย จะล้มละลายแล้วใช่ไหมฮะเนี่ย จะมีอนาคตอะไรเหลือให้บนท้องนาเขาบ้าง เราเคยส่งข้าวได้ อันดับหนึ่ง ข้าวพันธุ์ดีๆ เท่าเวียดนามเท่าพม่าแต่เราขายได้ราคาดีกว่าเพราะพ่อค้าเราเก่ง อยู่ดีๆควักปืนมายิงตีนตัวเอง เจ๊งไปคาตา ส่วนรวมก็เจ๊ง ส่วนรวมก็เจ๊งครับ ขาดทุนแน่ๆสามแสนล้านอย่างต่ำ ส่วนตัวก็เจ๊ง ครอบครัวพี่น้องชาวนาจะไปรอดยังไงผมก็ยังมองไม่ออก อะไรเกิดขึ้น ในบ้านเรา วันนี้คือหน้าที่ ที่ผมจะมาลองวิเคราะห์ ถ้ามีประเทศประเทศหนึ่ง มาขอคำแนะนำจากผม ว่าอยากให้ประเทศของเขาชิบหายแบบที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยเนี่ย ทำยังไง พี่น้องจะตอบเขาไงผมว่าผมตอบได้ ระบอบทักษิณ พูดกันนักว่าระบอบทักษิณ นิยามมาสิ พี่น้องลองให้คำอธิบายกันดูสิครับลองพยายามดูสิ ผมขอเสนออย่างนี้ ระบอบทักษิณ คนชื่อทักษิณเนี่ย มีความโลภเต็มหัวสมองเต็มสันดานแน่นอนคนคนนี้ คนคนนี้มีความโกรธความเกลียด เต็มสมองเต็มหัวใจแน่นอน คนคนนี้มีความหลง ว่าตัวเองคือคนฉลาดที่ถูกทอดทิ้ง จบด็อกเตอร์เสือกเอากูมาชงกาแฟ มาดูแลคอมพิวเตอร์ กูคือคนฉลาดที่สุดทิ้งกูได้ยังไง กูจะทำให้มึงดู เขามีความหลงว่าเขาคือคนเก่งคนฉลาด มีความโกรธเกลียด ที่บ้านเมืองนี้มาให้โอกาสเขา มีความโลภอย่างมหาศาล อุตส่าห์พยายามจะไต่เต้าขึ้นไป หาลูกเจ้านายมาเป็นเมียแล้วก็ยังไม่ขึ้น ยังไต่ขึ้นไม่ไหวจบด็อกเตอร์ก็ยังไม่ขึ้น ลาออกจากราชการ มาสร้างหนัง แลกเช็คเจ๊งอีก เขามีความโลภความโกรธความหลง พี่น้อง หลังจาก หลังจากที่เขาได้เงินง่ายๆจากสัมปทานผูกขาดโทรศัพท์จากบิ๊กจ๊อด หลังจาก ที่เขา เก็งกำไร ในตลาดหุ้น เก็งกำไรค่าเงินบาทจนอยู่ในมือ เป็นหมื่นล้าน เมื่อนั้นล่ะครับ เขาก็เอาความโลภความโกรธความหลงที่เต็มอยู่ในตัวเขาเนี่ย แพร่ระบาดออกไปทั้งประเทศ จนเป็นอย่างนี้ อยู่ดีๆพี่น้อง ผมนี่เกิดลำพูน โตกรุงเทพไปโตอีสานโตอุบล แล้วก็มาเรียนมมห้าที่กรุงเทพ ก็ได้เมียคนใต้ ผมไม่นึก ว่าบ้านเมืองอยู่ดีๆเนี่ย ผมก็ไปมาทั่วทีปทั่วทิศ นึกไม่ถึงจะมาขอแบ่งแยกดินแดน ในตากล้าวโกรธเกลียด พี่น้องดูตาของพี่น้องเสื้อแดงเนี่ยฮะ ผีเข้าจริงๆนะครับ เขาไม่ใช่คนบ้านะครับ แต่ผีเข้าครับ ผีของความโกรธความเกลียดเนี่ยมันเข้าไปสิงเขา ไม่มีหรอกพี่น้อง ถ้าพรรครีพับลิกันแพ้เลือกตั้ง เดโมแครตได้ขึ้น ไม่มีหรอกครับรัฐเท็กซัสซึ่งเป็นฐานของรีพับลิกันในอเมริกาจะขอแบ่งแยกดินแดน ไม่มี เรื่องการเมืองเนี่ยทำไมมันอินกันจนกลายเป็นสาวก ของระบอบทักษิณทักษิณทำยังไงให้พี่น้องเสื้อแดงของเราเนี่ยกลายเป็นสาวก ทั้งชีวิตขาดทักษิณแล้วกูตาย ทักษิณมันเชี่ยชัดๆศาลลงโทษ กลับบอกว่าศาลลงโทษตัวเอง ทักษิณเชี่ยยังไงไม่สนใจ ทักษิณทำยังไงก็ถึงสามารถเอาพี่น้องคนไทยส่วนหนึ่งเนี่ย มาเป็นสาวกเขาได้อย่างนั้นโกรธเกลียดพวกเราได้อย่างนั้น นี่คือโจทย์ ประชาธิปไตยนะครับพี่น้องสิ่งแรก คือความสมานฉันท์ มีความตั้งใจจะอยู่ด้วยกันเหนือใต้ออกตก มีงานส่วนรวมที่จะช่วยกันดู มีสติปัญญาที่จะรับฟัง ข้อเสนออภิสิทธิ์เข้าท่าไหมข้อเสนอบรรหารเป็นยังไงเห็นด้วยไม่เห็นด้วย เลือกคนเหี้ยไปคราวหน้าก็ไม่เลือกมันมีสติมีปัญญา พลเมืองก็จะเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีแต่ทำไมพี่น้องคนไทยส่วนหนึ่ง เป็นสิบล้าน กลายเป็นสาวกของทักษิณไปได้ ข้อที่หนึ่ง ทักษิณ มองการเมือง เป็นการลงทุนประกอบการ เขาตั้งพรรคการเมืองด้วยความคิดแบบตั้งบริษัทชินคอป เขาจะหากินจากแผ่นดินนี้ เขาจะเอาเสียงเลือกตั้งจากพวกเรา เหมือนกับจะดึงลูกค้าเข้ามาซื้อของในห้างเขา เขาเห็นประชาธิปัตย์เป็นคู่แข่ง เหมือนกับโลตัสแข่งกับบิ๊กซีตายกันไปข้าง ต้องแยกแยกลูกค้ามาเป็นทาสให้ได้ ทักษิณคิดอย่างนั้น เขาลงทุน ที่ผมตรวจกับมือ จากบริษัทชินคอป สี่พัน ล้าน ใส่บัญชีพจมานชินวัตรเบิกสดสดสามร้อยครั้ง เอามาซื้อสส ที่เป็นผู้กว้างขวางตาม ที่ต่างๆเข้ามาใส่เสื้อไทยรักไทย แล้วเขาบริหารสสเหล่านั้นเหมือนกับบริหารเซเว่นอีเลฟเว่น พวกมึงต้องเอาสินค้ากูไปขาย เอาแบรนด์นี้ไปใช้เอาสินค้านี้ไปขาย เอาเงินได้ประโยชน์ก็แบ่งกันสสทั้งหลายแทนที่จะเป็นผู้แทนราษฎรก็เลยกลายเป็น คนขายของของพรรคชินวัตร เขาขายอะไร ทักษิณไม่ได้นึกถึงส่วนรวม ว่าทำยังไงเด็กไทย จะมีความสามารถทางภาษาอังกฤษทางคณิตศาสตร์ เท่าเวียดนามเท่ามาเลเซียซึ่งตอนนี้เขา speed ขึ้นไปไกลแล้ว ทักษิณไม่เคยนึกอย่างนั้น ทักษิณไม่เคยนึกถึง ผลผลิตต่อไร่ในนาข้าวของไทยทำไมจะสู้เวียดนามไม่ได้ ทำไมจะเอาขึ้นมาไม่ได้ทักษิณไม่เคยคิด ทักษิณคิดแต่จะเอาความโลภยัดเยียดเข้าไปในสังคมนี้ พี่น้อง การเลือกตั้งครั้งล่าสุดพี่น้องเห็นเขาคิดไหม เขาจะมี สินบนให้กับทุกชีวิต อ่ะ มีลูกเหรอครับ มีลูกใช่ไหมครับเอาแท็บเล็ตไป ใช้แรงงานเหรอครับ ขั้นต่ำสามร้อย ชาวนาเหรอครับ เกวียนละหมื่นห้า บัณฑิตเหรอหมื่นห้า เอานั่นเพิ่งแต่งงานเหรอรถคันแรก เขาไม่ได้พูดถึงบ้านถึงเมือง เขาเอาสินบนมาแจก เขาเอาความโลภยัดเข้าไป ในบ้านในเมือง คนเล็กๆคนน้อยๆ ก็เลยเห็นว่าเออมันรักกูจริง พึ่งพาได้ก็เข้ามาสวามิภักดิ์เอาทักษิณเป็นความหมายของชีวิต พวกคนชั้นกลางคนรวยๆเอา โครงการ คอริดอร์ของอาเซียน ไปทำท่าเรือที่ทวาย ต่อลงมาเวียดนาม เข้าแหลมฉบัง พวกนี้ก็ happy ว่าเออเมืองไทยทันสมัย ทันสมัยอะไรพี่น้อง มีแต่ที่ดินราคาขึ้นค่าครองชีพแพง ประเทศไทยได้อะไรครับ จากการมีถนนผ่าน เราจะเป็นศูนย์กลางอาเซียนเพราะเรามีถนนผ่านเหรอ ไม่ใช่ ทักษิณเอาความทันสมัยจอมปลอมมาหลอกคนข้างบน เอาของขวัญมาหลอกคนข้างล่าง ก็เลยสวามิภักดิ์บอกว่าขาดทักษิณกูตาย เขาเอาความโลภมายัดเข้าไป จนบ้านเมืองไม่มีใครดูแล ตอนผมเป็นหนุ่มเนี่ยเรายังพูดถึงการปฏิรูปที่ดิน ยังพูดถึงการปฏิรูปอุตสาหกรรมพูดถึงโรงงานท้องถิ่น พูดถึงสหกรณ์ แต่มาปัจจุบันทักษิณได้พลิกบ้านเมืองเรา บอกทุกคนไม่ต้องคิดถึงประเทศไทยอีกแล้ว คิดแต่ตัวเองเท่านั้นว่าจะได้อะไรจาก รัฐบาล นี่คือโจทย์ ความหลงพี่น้อง บ้านอื่นเมืองอื่น รัฐบาลจะมาแทรกแซง ยึดครองหนังสือพิมพ์ให้สินบนมติชนให้งบโฆษณารายปี ไม่ได้ โผล่หัวออกทีวีทุกวันเสาร์ไม่ได้ สื่อมวลชนของรัฐ ห้ามอยู่ใต้การเมือง สื่อต้องเป็นอิสระถูกผิดป้อนความคิดความเห็นให้ประชาชนตลอด ผู้นำรัฐบาลจะออกมาแถลงก็เมื่อมีข่าวสำคัญและเป็นปัญหา แต่พี่น้อง ทักษิณ เอาความหลงเอาความหลอกลวงมายัดเยียดใส่พวกเราตลอดเวลา ความหลงความโลภไม่พอ ท้ายสุด ความเกลียดชัง พี่น้อง พวกเราคือไพร่ ที่ทุกข์ยากลำบากสิ้นอนาคตทุกวันนี้ ก็เพราะไอ้อำมาตย์ มันไม่ดูแลมาให้โอกาสเรา จงรวมกันเข้า ต้องสู้มัน พี่น้องทั้งหลายนี่คือตัวเลวร้ายของบ้านของเมืองของอนาคตเราจงรวมกันเข้าเท่านั้นแหละ พี่น้องนึกดู ความโลภ ขาดทักษิณกูไม่รู้จะได้ประโยชน์จากใคร ความหลงทักษิณคือซุปเปอร์แมน ความโกรธเกลียด คนเราพอเกลียดอะไรร่วมกันเนี่ยมันจะกลายเป็นควายให้เขาใช้ ถูกเขาหลอกถูกเขาพาไปทำอะไรก็ไปหมด ทั้งสามอย่างนี้แหละพี่น้อง คือระบอบทักษิณ เราไม่ได้มีการเลือกตั้ง เพื่อจะมาขับเคลื่อนด้วยความโลภความโกรธความหลง การเลือกตั้งเป็นเพียงระบบ แต่ถ้าเอาความคิดความเคลื่อนไหวที่เป็นเผด็จการมาใช้ มันจะไม่ใช่ประชาธิปไตย มันกลายเป็นทรราชเลือกตั้งกลายเป็นฮิตเลอร์บ้านเมืองจะแตกแยกก็อย่างนี้ละพี่น้องนี่คือวันนี้ นี่แหละครับ นี่แหละครับคือระบอบทักษิณ ระบอบทักษิณคือระบอบที่เอาความคิดความเคลื่อนไหว ในทางเผด็จการมาใช้ขับเคลื่อนระบบผู้แทน เพราะฉะนั้นมันถึงเกิดทรราชจากหีบเลือกตั้ง นี่แหละคือชะตากรรมของเมืองไทย ทำอย่างไรเราจึงจะให้ประเทศของเรา ให้พี่น้องเสื้อแดงของเรา พ้นจากมนต์ดำของทักษิณ นี่คือโจทย์ จะโกรธจะเกลียดอะไรกัน ถึงมาแบ่งแยกดินแดน บ้านอื่นเมืองอื่นเขามีแต่จะรวมกันเข้าแต่ละประเทศเขาจะร่วมมือกัน แต่เราดันจะมาแยกดินแดน ทำไมเขาเป็นอย่างนั้น เขาไม่ได้บ้าพี่น้องเขาถูกผีทักษิณสิง อย่าไปโกรธไปเกลียดพี่น้องเหล่านั้น อย่าไปโกรธไปเกลียดพี่น้องเหล่านั้นครับ มันเป็นชะตากรรม ที่ต้องเรียนรู้ ต้องพูดต้องคุย ต้องเจรจา ถามว่า ถ้าไล่ผีตรงนี้ไม่ออกอะไรจะเกิดขึ้น พี่น้องครับ ถามว่ามันทำอะไรทักษิณมันทำอะไรเก่งๆให้บ้านให้เมืองได้ไหม เห็นไหมถามจริงๆเถอะ ใครเห็นบ้าง กรุงเทพมีตึกสูง จำเป็นต้องซื้อรถดับเพลิงซื้อรถกระเช้าใหม่ ทำไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว จนป่านนี้ยังไม่ได้สั่งเข้ามาแล้วกลายเป็นรถดับเพลิงเน่าอยู่ที่ท่าเรือ เงินจมไปสองพันกว่าล้าน ถ้าไฟไหม้กรุงเทพไฟไหม้ตึกสูงนี่นะครับชิบหายนะผมจะบอกให้รถกระเช้าไม่พอนะ เรามีรถดับเพลิงเน่า แล้วพศนี้เรามี ข้าวเน่า ถอยไปอีกหน่อยเรามีบ้านเอื้ออาทรเน่า นึกออกไหมครับ ระบอบทักษิณเนี่ยนะครับพูดตรงๆนะฮะ พูดตรงๆนะครับ พูดดี แต่ทำอะไรนี่คุย พูดดี แต่ทำเหี้ย เสียหาย ไม่รับผิดชอบ พูดดีทำเหี้ยเสียหายไม่รับผิดชอบ รัฐบาลอย่างนี้ระบอบอย่างนี้ถ้าเป็นบ้านเมืองที่ปกติ ตายไปนานแล้ว ติดคุกติดตารางไปนานแล้ว แต่ที่มันยังยืนอยู่ได้ เพราะมันสร้างเอาการเมือง มาสร้างเป็นอิทธิพล แล้วก็สู้กับกฎหมายสู้ทุกเม็ด สู้ทุกเม็ด ระบอบทักษิณไม่มีส่วนรวมไม่มีผิดมีถูก มีแต่การครองอำนาจเพื่ออำนาจใครขวางตาย ศาลตัดสิน ศาลตัดสินเมื่อไหร่ถ้าผิดเมื่อไหร่บอกศาลไม่ถูก ถ้าศาลตัดสินยกฟ้องตัวเองพอใจบอกยุติธรรม นั่นความหมายจริงๆของทักษิณก็คือ กูผิดไม่ได้ กูผิดไม่ได้ รัฐบาลทักษิณไม่มีถูกมีผิดไม่มีประสิทธิภาพพูดดีทำเหี้ยเสียหายไม่รับผิดชอบ ไม่มีถูกมีผิด อยู่นานไปแตกแยกไหมพี่น้อง แตกแยกไหม ภูเก็ต อยากได้หอประชุม เมินซะเถอะ รอไปก่อน พวกมึงไม่เลือกพรรคเพื่อไทยตอนนี้ ไม่สะดวกใจหงุดหงิดเอาไว้วันหลังเชียงใหม่เอาไปก่อน พี่น้อง เชียงใหม่ ภูเก็ตก็เสียภาษีเหมือนกัน ทำไมภูเก็ตไม่ได้ทำไมเชียงใหม่ได้อธิบายสิ หอประชุมนานาหอประชุมระดับสากล ถ้ามาตั้งที่ภูเก็ต เราก็จะได้ลูกค้ากลุ่มประชุมนานาชาติ ซัมซุงประชุมโตโยต้าประชุม เอฟ เอ โอ ประชุมเขาก็จะมาที่ภูเก็ต เศรษฐกิจการท่องเที่ยวก็เจริญขึ้น แล้วใครหากินอยู่ที่ภูเก็ตใคร คนอุดรมี เชียงใหม่มีอุบลมีขอนแก่นมีกรุงเทพมีปทุมมี ประเทศไทยมันเป็นหนึ่งเดียว การให้หอประชุมภูเก็ตคือการให้แก่ประเทศไทย คือการพัฒนาประเทศไทยไม่ใช่พัฒนาภูเก็ตไอ้ชิบหายมันคิดไม่ออกเหรอ คิดไม่ออกเพราะอะไรพี่น้อง คิดไม่ออกเพราะพวกคนพวกนี้ ระบอบทักษิณพวกนี้มันไม่มีส่วนรวม มันไม่มีส่วนรวมไม่มีความสมานฉันท์คิดเป็นส่วนรวมไม่เป็น มีแต่การเห็นประชาชนเป็นกบ ที่ต้องเลือกเอาระหว่างนกกระสา มันคิดอยู่แค่นั้น มันถึงพัฒนาประเทศไม่ได้คิดเป็นประเทศไม่ได้ ถ้า ถึงจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นครับ ความโลภความโกรธเกลียดความหลง ที่ระบอบทักษิณอัดฉีดเข้ามาในบ้านเราในสังคมเราในช่วงสิบปีนี้ นี่แหละครับ คือต้นเหตุที่ทำให้ประเทศไปไหนไม่เป็นการศึกษาตกต่ำ การผลิตตกต่ำ อุตสาหกรรมตอนนี้ฮอนด้าไม่ขยายโรงงานแล้วนะครับไปอินโดนีเซียแล้ว โตโยต้าทบทวนแล้ว ว่าจะระงับการลงทุนเพิ่มในประเทศไทยเหมือนกัน ต่างชาติกำลังอ่านสถานการณ์ประเทศไทย ว่ามีความขัดแย้งที่ลึกซึ้ง อาจเกิดสงครามกลางเมือง ลงทุนแล้วไม่มีความแน่นอน ชาวนาล้มละลายแน่นอน อุตสาหกรรมทรุดแน่นอน ทั้งหมดนี้เกิดจากอะไร เกิดจากความโกรธความเกลียดความหลงความโลภที่ทักษิณอัดเข้ามาในบ้านเรา จนแตกแยกกันคิดทำอะไรเป็นส่วนรวมไม่ได้ ข้าราชการดีๆมีฝีมือไม่ขึ้นตกอยู่ข้างล่างหมด ที่เป็นอธิบดีตอนนี้เนี่ย สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับใครเป็นอธิบดีในสมัยนี้เนี่ยเหี้ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สันนิษฐานเลย ผู้กำกับ ผู้กำกับ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นระบบกลไกของรัฐ ล่มสลาย ผู้คนแตกแยกความโกรธความเกลียดเต็มสมอง วันๆคอยแต่ว่าจะได้อะไรส่วนรวมหายไปหมด นั้นพี่น้อง พี่น้องเสื้อแดงครับ โจทย์วันนี้ ไม่ใช่เรื่องจะเลือกระหว่างยิ่งลักษณ์หรือสุเทพไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องระหว่างเพื่อไทย หรือกับประชาธิปัตย์ไม่ใช่ โจทย์วันนี้ คือการเลือกเอา ระหว่างความล่มสลายของชาติกับความอยู่รอดของชาติกลับมาอยู่กับเราพี่น้องเสื้อแดง มาเอาชาติคืนมา ไล่ความโกรธความเกลียดออกไปจากสมอง ใครมาพูดแบ่งแยกดินแดนจับแม่งส่งตำรวจเอามันไปอย่ามาต้องมา สร้างบ้านสร้างเมืองซะ เพราะฉะนั้น โจทย์วันนี้ เป็นโจทย์ของความรักชาติ ว่ารักชาติหรือไม่รัก คิดว่ามีส่วนรวมหรือไม่มี คิดว่ามีถูกผิดหรือไม่มี ถ้าคุณตอบว่าโลกนี้ไม่มีมีแต่ตัวคุณเท่านั้น ใครให้อะไรกูกูก็เอาอันนั้น ชาตินี้ไม่มีมีแต่ตัวกูเท่านั้น ถ้าตอบอย่างนั้น ตายไปเถอะ ตายเถอะเถอะ คุณเป็นเพียงคนที่กินขี้ปี้นอนอยู่ในประเทศนี้ เป็นคนอาศัยเท่านั้นเอง ตายซะได้ก็ดี เพราะฉะนั้นพี่น้อง วันนี้นะครับ ผมพยายามให้พี่น้องเห็นอาการ ว่าเรากำลังตกอยู่ในกรอบ ของความโกรธความโลภความหลงที่ทักษิณเพาะเข้ามาในบ้านในเมือง อย่าไปโกรธพี่น้องร่วมแผ่นดินเดียวกัน เขาเป็นคนที่ถูกผีสิงถูกมนต์ดำเข้าครอบงำ อย่าไปแบ่งแยก จงมีความเมตตากรุณาพยายามทำความเข้าใจกับเขา เพราะฉะนั้นที่ท่านกำนันสุเทพยืนยันไว้ถูกต้องแล้ว นอกจากความสงบ อหิงสาแล้วนะครับใจต้องกว้างเปิดเผยต้องนิ่ง อย่าไปเล่นตาม อย่าไปแบ่งภาคตามอย่าไปโกรธตาม ไม่ฉะนั้นบ้านเมืองชิบหายแน่ ครับก็ขอ กล่าวย้ำตรงนี้ เรื่องของปปชยิ่งลักษณ์นั่นนะครับ ผมในฐานะนักกฎหมายนี่นะครับ ได้อ่านข้อกล่าวหามีโอกาสอ่านข้อกล่าวหาแล้ว พี่น้องเห็นไหมยิ่งลักษณ์ได้ข้อกล่าวหาแล้วเงียบเลยเห็นไหม สองวันนี้เงียบนะอ่านข้อกล่าวหาแล้วเงียบ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับพี่น้อง เฉพาะที่ผมอ่านดูแล้วก็เคยเป็นคตสมาก่อนนะครับ เฉพาะความรับผิดทางแพ่งนะครับ ทำประเทศชาติชิบหายเป็นสามแสนล้าน รับซื้อ ข้าวเปลือกจากชาวนาทั้งที่ไม่มีเงินอยู่ในกระเป๋าสักบาท ไอ้แบบนี้มันเหมือนกับเข้าไปในเหลา แล้วก็สั่งหูสั่ง สั่งหูฉลามกินสั่งเป็ดปักกิ่งกินทั้งที่ไม่มีเงินสักบาท ไอ้นี่มันโกงชาวนาชัดเจนพี่น้อง จงใจ จงใจปฏิบัติราชการ โดยไม่คำนึงถึงความเสียหายที่เกิดแก่ราชการ ข้าวเน่าสิบแปดล้านตันที่คุณหมอวรงค์ฉาย sample มานั้นนั่นคือความเสียหาย เพราะฉะนั้นอย่างต่ำที่สุดนะครับ อย่างต่ำที่สุดนะครับ อำนาจเปลี่ยนเมื่อไหร่นะฮะ ทางแพ่งเนี่ยฉับพลันทันที ฟ้องศาลปั๊บเราขอคำสั่งศาลอายัดทรัพย์จำเลยเพื่อบังคับชำระหนี้ทันทียึดมันทั้งหมดแล้วล่ะครับไม่พอเลยซ้ำไป โอเคครับ ก็ถ้าบ้านเมืองสามารถ ที่จะสงบลง ให้กฎหมายทำงาน ผู้คนพ้นจากมนต์ดำของระบบทรราชแล้ว เราจะได้ร่วมมือกันสร้างสร้างชาติต่อไป ใครที่ทำเวรทำกรรมไว้ให้กฎหมายตัดสิน รับรองไม่รอด นะครับเพราะฉะนั้นขอร่วมกำลังกับพี่น้อง ก็จะแวะเวียนมาบ่อยๆเพราะฉะนั้นอย่าท้ออย่าถอยนะครับยืนสู้ให้ถนัด นะครับส่วนปลาที่อยู่ในในสระในคลองนั้นอย่าไปตกนะครับกทมเขาฉายอยู่นะ <laughs> ระวัง โอเคครับขอให้มีความสุขนะฮะแบ่งยุงเป็นคนละตัว